พี่ทำอะไรอ่ะ
ล้างห้องเครื่อง
แล้วฉีดอย่างนี้ไม่พังเหรอ
ถ้าเรามีความรู้เราก็ฉีดได้
ฉีดแบบนี้เลยนะ
ต้องมีการปิดอุปกรณ์ที่เราไม่ต้องการให้มันโดนน้ำ
ก็คือถ้าเราฉีดเป็นเราทำเป็นมันก็ไม่พัง
ใช
แต่ถ้าเราทำไม่เป็นนะ
่ ถ้าเราทำไม่เป็นให้คนที่เขาทำเป็นดีกว่า
โอเค
เราอย่าไปเสี่ยงเลย
แล้วก่อนฉีดต้องทำอะไรมั่งอะ
ก่อนฉีดเลยใช่ไหมหาอะไรที่มันสามารถกันน้ำได้ถุงแรปหรือถุงพลาสติกพันอุปกรณ์ที่เราคิดว่ามันโดนน้ำไม่ได้
แล้วหลักๆถ้าหนูจะล้างเองต้องปิดอะไรมั่ง
ก็อุปกรณ์ส่วนควบนะครับที่ต้องปิดก็คือ 1 ปลั๊กไฟ 2 ไดชาร์จ อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับพวกกล่อง ECU พวกนี้เวลาเราฉีดกล่อง ECU ถ้าเราไม่ปิดเราก็ไม่ต้องเอาน้ำไปโดนเขาเยอะเขาโดนละอองได้แต่เขาไปโดนน้ำแบบกระแทกเข้าไปแรงๆไม่ได้
แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้กรองอากาศ
อ๋อ
เขาจะเป็นกรองอากาศเขาจะโดนน้ำไม่ได้เพราะว่าเขาจะดูดลมเข้าเครื่องดูดอากาศเข้าเครื่องนะครับถ้าเกิดมีไอน้ำเข้าไปก็ทำให้เครื่องพังได้
แล้วอย่างนี้ขัดได้เลยใช่ไหมพี่
ขัดได้ครับแต่ว่าต้องระวังมือนิดนึงเพราะว่าอุปกรณ์เขาจะคมนะถ้าจะล้างเองคมมาก
เนี่ย ตรงช่วงเหล็กตรงนี้มันจะคมมากเลยเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหลี่ยม
ใช่เขาเรียกว่าคีบเหล็ก
ถ้าใครล้างนะคะคิดจะล้างเองนะต้องระวังเรื่องการโดนบาดเนี่ยจากไอ้พวกขอบเนี่ยมันคมมากนะระวังนะคะคือถ้าลูกค้าที่มาออกรถกับเราที่อ๊อกเล็ตก็คือไม่ต้องกังวลเพราะว่าช่างเราทำเป็นแน่นอน
ทำเป็นอยู่แล้วครับ
ไม่มีพังแน่นอนเพราะถ้าพังเราไม่ปล่อยอยู่แล้ว
ครับผมรับประกัน เรารับประกันทุกคันทุกเคสครับ
นั่น สุดยอดจริง